เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ สนับสนุนโดย Facebook ถือเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันยอดนิยม ที่คนทั่วโลกใช้ติดต่อสื่อสารกันอย่างสนุกสนาน รวมถึงวัยเก๋าด้วยใช่ไหมคะ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการสนทนาแบบไม่เห็นหน้ากันแบบนี้ จะเชื่อถือได้ และอย่างที่เราเคยได้ยินกันตามหน้าข่าว เรื่องของมิจฉาชีพที่ปลอมแปลง Account Facebook เพื่อหลอกลวงและหวังผลประโยชน์ต่างๆจากเรา เป็นภัยที่เราทุกคนต้องระวังให้ดีค่ะ วันนี้เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ จึงมีแนวทางการป้องกันและข้อปฏิบัติเพื่อตรวจสอบ Account Facebook ปลอมมาแนะนำกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับผมปริญญาหอมเนกครับเจ้าเก่าครับวัยเก่าทุกท่านมี Facebook หรือยังครับ โอ้ไม่น่าถามเลยนะมี Facebook อย่างแน่นอน ใครมี Facebook ตอนนี้ก็เชยมากเลยนะส่วนใหญ่ต้องมี Facebook เพื่อเอาไว้คุยกับเพื่อนฝูงแชทเชิดติดตามข่าวสาร ภูมิใจไหมฮะประเทศไทยของเรานะฮะเมื่อเอาเมืองหลวงมาเรียนทั้งหมดทั่วโลก กรุงเทพมหานครเป็นประเทศที่ใช้ Facebook มากที่สุดครับในโลกนะฮะแต่ผลปรากฏว่ามันมีคนนะฮะ มันนำไปปลอม account ของเราฮะมีสร้างขึ้นมาเลยนายปริญญาหอมเนกหรือนายอะไรก็แล้วแต่มันตรงกับเราขึ้นมานะฮะ ถ้าเราไม่พอเอารูปเอาหน้าไปใส่เหมือนเราทุกอย่างเลยอุ้ยคนอ่านดูแล้วเข้าใจผิดเนี่ยทำยังไงดีฮะเมื่อมีคนมา ปลอมเฟซบุ๊กเราเราควรจะทำอย่างไรดีครับ
แมกกาฟรี ผู้ให้บริการโซลูชันด้านความมั่นคงปลอดภัยแบบครบวงจร ออกมาแนะนำวิธีการตรวจสอบชื่อบัญชี Facebook ที่มาขอเราเป็นเพื่อน ว่าเป็นบัญชีผู้ใช้จริงหรือไม่ หรือว่าเป็นบอท บอทก็คือภัยคุกคามที่ระบาดอย่างหนักในกลุ่มผู้ใช้คอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อหลอกเก็บข้อมูลของเราไปใช้ในการประกอบอาชญากรรมทางออนไลน์ต่างๆนั่นเองค่ะ
ครับเรามาดูประเภทการปลอมนะครับ Facebook ครับเขาไม่มีอะไรมากครับมีสองประเภทครับปลอมเป็นตัวเรากับปลอมเป็นคนอื่นครับปลอมเป็นตัวเราเนี่ยเราก็ไม่ happy แล้วเพราะว่ามันคนอื่นเข้าใจว่าเป็นเราส่วนปลอมเป็นคนอื่นอันนี้เรามีสิทธิ์เสียทรัพย์ครับเพราะว่าปลอมเป็นสามีภรรยาก็มีนะนะซึ่งถ้ามีลักษณะที่คล้ายกันดังต่อไปนี้มากกว่าสามอย่างขึ้นไปเนี่ยให้เดาได้เลยครับเป็น Account Facebook ปลอมครับ
เราลองมาดูกันนะคะว่า Facebook ปลอมจะมีคุณสมบัติประมาณไหนบ้าง อย่างแรกให้สังเกตที่รูปโปรไฟล์หน้าตาดี ส่วนใหญ่ใช้รูปโปรไฟล์ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่หน้าตาดี เพื่อหลอกให้อีกฝ่ายเห็นแล้วกดรับเป็นเพื่อนนั่นเองค่ะ ต่อมากับการมีรูปภาพไม่มากหรือว่าไม่โพสต์รูป อันนี้ก็ให้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้เลยค่ะว่าอาจจะเป็นบอทด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ตอบรับแชท ถ้าไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นบอทหรือไม่ ลองทักแชทไปดูเลยค่ะ ถ้าเขาไม่ตอบกลับมาก็สงสัยเอาไว้เลยนะคะว่าอาจจะเป็นบัญชีปลอมค่ะ หน้าวอเงียบเหงา ถ้าพบว่าหน้าวอลของคนที่มาขอเราเป็นเพื่อน ไม่มีกิจกรรมใดๆ หรือว่าโพสต์อะไรเลย ก็มีโอกาสสูงมากค่ะ ที่เขาจะเป็นบอทหรือว่าบัญชีปลอม
ครับสิ่งสำคัญนะฮะที่ผมอยากจะเน้นย้ำ ให้กับวัยเก๋าทุกท่านนะฮะได้ทราบนะฮะคือ ถ้าเราทราบว่าเป็นชื่อบัญชีปลอมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับสิฮะ <laughs> ไปรับมาทำไมครับก็แนะนำนะฮะตั้งค่าใน Facebook มันจะมี setting นะฮะ privacy นะเราพยายามที่จะปิดข้อมูลส่วนบุคคลของเราดีกว่าอย่างน้อยที่สุดเราเปิดเผยเฉพาะเพื่อนสนิทหรือคนที่เรารู้จักมักจี นะครับมันจะทำให้เราปลอดภัยขึ้นครับ
สำหรับวิธีการแจ้ง Facebook เพื่อให้ระงับชื่อบัญชีปลอมนั้น สามารถทำได้โดย กดตรงเครื่องหมายจุดไข่ปลา สาม จุด ตรง cover page แล้วเลือก Report ถ้า Facebook พบว่ามีการแจ้งเข้ามาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ก็ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะค่ะ เพราะทางหน่วยงานของ Facebook ก็จะทำการตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบได้ว่าเป็นบัญชี Facebook ปลอม ก็จะระงับการใช้งานของบัญชีนั้นทันทีค่ะ
ครับเป็นไงบ้างฮะเพียงเท่านี้นะฮะ วัยเก๋าก็สามารถตรวจสอบและป้องกัน Account Facebook ปลอมกันได้แล้วครับครับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วอีกเช่นเคยนะฮะเวลาหมดลงอย่างรวดเร็วนะฮะพบกับผมในตอนหน้าครับอย่าลืมครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมเก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ Facebook เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ หรือที่ YouTube เก๋าดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะคะ